ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะ ทั้ง Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้นุ่นจะมาสอนแต่งหน้าอีกแล้วนะคะ เป็นการแต่งหน้าง่ายๆ everyday look นะคะ แต่ว่าสบายกระเป๋ามากๆเลย ก็คือสินค้าทุกอย่างในคลิปเป็นสินค้าราคาถูกค่ะ ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทามอยเจอไรเซอร์ มอยเจอไรเซอร์ที่นุ่นใช้นะคะ เป็นประจำและคนถามเยอะมากก็คือบาชินะคะ อันนี้เป็นตัว night cream แต่ว่านุ่นจะมาทาก่อนแต่งหน้าด้วยนะคะ ราคา 3 กรัมอยู่ที่ 189 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ ตัวต่อมานะคะ นุ่นเลือกใช้เป็นบาชิ day cream นะ เป็นครีมเนื้อ base นะคะ บวกกันแดดนะ SPF 25 นะคะ ราคา 189 บาทเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น base ก่อนแต่งหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นครีมที่ปรับสภาพผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นทันทีหลังทาเลยก็ได้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าเราขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะ ก็ใช้อันนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ตบแป้งตามเลย เป็นลุคง่ายๆนะคะ สำหรับทุกวันหรือว่าสำหรับวันที่เร่งรีบนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนไกลนะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ นุ่นจะใช้แป้งผสมรองพื้นนะ ของ Maybelline New York นะคะ Clear Smooth All in One นะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี SPF 25 PA บวกบวกนะคะ ก็คือควบคุมความมัน สีที่นุ่นเลือกใช้ก็คือสี 03 Natural นะคะ ตัวนี้ซื้อมา 250 บาท สามารถหาซื้อได้ที่ร้านวัตสันหรือ Drugstore ทั่วไปค่ะ สำหรับขั้นตอนในการปัดแก้มนะคะ นุ่นใช้ตัวนี้แทนนะ Mistine Jupe Color Lit นะ เป็นเนื้อครีมแน่นนะคะ สีแน่นมาก สามารถใช้แทนบัตรได้นะคะ เหมือนในคลิป สีที่นุ่นใช้จะเป็นสี 01 นะคะ ราคา 70 บาทนะ ลืมบอกไป หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ หรือว่าจะเป็นใน Instagram ก็มีคนมาฝากร้านไว้เต็มเลยเช่นกันค่ะ ต่อมาขั้นตอนของการทาคิ้วนะคะ นุ่นจะใช้เป็นแปรงหัวตัดของ Bobbi Brown กับ Skin Food Sugar Boom Shadow Box นะคะ เป็นอายแชโดว์3สีพาเลตแบบนี้นะคะ ราคา 270 บาท สามารถหาดูได้ที่ ช็อปสกินฟู้ดนะคะ ถ้าไม่มีก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน pre-order ของเกาหลีค่ะ ก็สีที่ใช้ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้แปรงหัวตัดระบายให้ทั่วตรงรูปทรงคิ้วของเราเลยค่ะ ง่ายมากๆ หลังจากนั้นนะคะใช้อายแชโดว์สีเดิมกับแปรงหัวตัดนะ ลูดมาตรงสันจมูกนะคะ เพื่อทำการไล่ดั้งนะ หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้ดูเป็นธรรมชาติ เหมือนที่นุ่นทำในคลิปเลยค่ะ
Don't let it get away. It's a beautiful day.
ต่อมานะคะเราจะปัดคิ้วด้วย Color My Brow ของ Etude House นะคะ ราคา 165 บาท ซื้อที่เจเล้งค่ะ Pencil Eyeliner นะคะ เราจะเขียน Inliner ด้านในตาบนนะ นุ่นจะเลือกใช้ของเหมยลินดานะคะ ราคา 70 บาทค่ะ ก็หาซื้อได้ตาม ร้านค้าใน Instagram ก็มาฝากขายกันจำนวนมากเลยนะคะ ก็สามารถไปเช็คได้ใน Instagram นุ่นนะคะ ต่อมานะคะติดขนตาของบาชินะ เบอร์ 02 นะคะ Recommend by Arm Makeup นะ สุดท้ายหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนทุกอย่างก็เหลือแค่ทาลิปนะคะ เราจะใช้ มิสทีนจุ๊บเบอร์ 01 สีเดิมนะคะ ทาทั่วริมฝีปากเลยนะคะ วิธีการก็ง่ายมากนะคะ ใช้นิ้วแต้มนะ หลังจากนั้นก็ ทาทั้งริมฝีปากบนและล่างนะคะ วิธีการก็คือใช้น้อยมากนะคะ เพราะเนื้อสีเขาจะแน่นมากนะคะ ส่วนใครที่ต้องการเข้มๆ ก็ใช้แปรงแล้วก็ ระบายตามรูปทรงของริมฝีปากได้ค่ะ ก็เสร็จแล้วสำหรับลุคนี้นะคะ Everyday Look แบบเบาๆ สบายๆ ทั้งเบาหน้าและเบากระเป๋าตังค์นะคะ ใครสนใจก็สามารถไปแต่งตามกันได้ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เรามีแจก 10 รางวัลเลยสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะ 1 รางวัลประกอบด้วยบาชิ day cream และ night cream ขนาด 3 กรัมแบบนี้นะคะ และยังประกอบด้วยขนตา Recommend by Arm Makeup อีก 1 กล่อง กติกาเพียงกดไลค์กด repost คลิปนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้ตามด้วยชื่อที่อยู่ค่ะ เราจะประกาศผลวันที่ 18 สิงหาคมนะคะ ใน IG ของบาชิช็อปค่ะ โอเค สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ